สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน ผมขอต้อนรับปีมะเมียด้วยการเทลาเต้อาร์ตลายม้า มาเริ่มที่การสกัดช็อตและ steam นมกันเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับลายม้าเท่ไหมครับ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง พบเจอแต่สิ่งดีๆ ตลอดปีใหม่ 2569 สวัสดีครับ